นผึ้งต่อย
หกที่นะคะ
6 ทีเลยอ่ะ อันนี้เดินป่าแบบไม่ค่อยระวังนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีอันนี้อยู่
ดู แล้วก็
โอ้โหเจอเห็ดสวยๆระวังล้มนะ อันนี้มาจากเป็นทาราชานิดนึงนะคะ มันเป็นดอยค่ะเนี่ยสวยมาก ลมเนี่ยถ้าแบบ โอ้โห ภาพแบบว่าน่ากลัวมากเลยอ่ะ พวกเรามาเร็วเกินไปเนี่ยกระโอดอยนี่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 
ใช่ ไป อันนี้จะไปเหตุกระออกมาใหม่นะคะดู
ใช่เก็บหน่อไม้ไปทำเมนูด้วยนะคะ หน่อไม้อร่อยมากเลยค่ะ สีแดงใหญ่ๆเลย
หลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเชิญได้เลย
กับข้าววันนี้อร่อยมากเลย มีหลายๆเมนูมี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ ตอนนี้น้องฝนก็กำลังเดินทางไปหมู่บ้านจตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่น้องฝนเคยพาไปหลายครั้งนะคะเนาะวันนี้ก็จะพาไปอีกหนึ่งวันนะคะ ก็ติดตามดูว่าน้องฝนจะพาไปหาอะไรแล้วก็คือ ทำให้น้องฝนถือมาหมู่บ้านนี้บ่อยมากนะคะหลานๆนี่ก็คือมาถ่ายคลิปเนี่ยก็คือจะเป็นหมู่บ้านพี่สาวเท่านั้นเลยนะคะเนาะอากาศวันนี้ดีมากค่ะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยานไม่หยุดนะคะกับวันนี้ก็ยังตกปรอยๆอยู่เดินทางช่วงหน้าฝนเราก็จะเจอฝนแบบนี้แหละนะคะตอนนี้ก็ เลยมา 2-3 หมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วง กึ่งกลางขอจะไปหมู่บ้านพี่สาวแล้วนะคะขึ้นทางแล้วค่ะไปเดี๋ยวรุยไปกันน้องฝนไปชมบรรยากาศสวยๆกันนะคะวันนี้ผู้ขับรถก็คือจะเป็นน้องชายคนเดิมนะคะส่วนน้องนารากับพี่สาวก็ไปคันหนึ่งวันนี้เราไปกัน4 คนจ้า ไปดูกันนะคะระหว่างเดินทางเราจะได้สัมผัสอากาศดีขนาดไหนนะคะ ช่วงหน้าฝนเราเดินทางก็สนุกดีนะคะเพราะว่ามันไม่มีแดดด้วยอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้สัมผัสบรรยากาศดีๆนะคะหมอกนี่สวยมากหมอกกำลังขึ้นเลยนะคะฝั่งนี้เนี่ยอากาศมันจะชื้นมากแล้วเราจะได้เห็นหมอกสวยๆกันนะคะข้างหน้าก็คือจะเป็นคานพี่สาวกับน้องนารานะคะเขียวชุ่มฉ่ำมากทุกคนอากาศเย็นสุดๆไปเลยนะคะถนนก็ดีอยู่ค่ะถนนก็ไม่ได้กว้างมากนะคะถ้า รถสองคันก็อาจจะลำบากหน่อยนะรถใหญ่ถ้ามาสวนกันอย่างเนี้ยเพราะว่าถนนมันจะเป็นแค่เหมือนแบบ ให้รถผ่านได้อะไรอย่างนี้นะคะเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีลมด้วยแล้วก็อย่าตกปรอยๆนิดนึงก็อากาศดีอยู่ค่ะ เดินทางได้เราก็เลยเดินทางขึ้นมามีลมอย่างนี้นะคะโอ้โหลมเย็นสบายมาก ถ้าโดนฝนอย่างนี้น่าจะหนาวแน่วันนี้ อากาศดีมากๆเลยค่ะไปภูเขาเท่านั้นเลย รู้สึกว่าการเดินทางวันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดเลยค่ะ มีแต่ฝนหน่อยนิดๆเสร็จแล้วก็จะมีลมหน่อยๆ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ ฝั่งนี้คือถ้าฝนตกเนี่ยเขียวฉ่ำมาก สวยมากเลยนะคะ คือมาเป็นดอยที่สูงๆเท่านั้นเลยนะคะ เนี่ยระหว่างทางก็คือจะประมาณนี้เลยค่ะ โอ้โห ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะ ดีมากเลย แต่ถ้ารถใหญ่ก็จะลำบากนิดนึงเหมือนที่น้องฝนบอกถ้าขับไม่คล่องก็คืออันตรายเหมือนกันค่ะ ยิ่งเป็นหน้าฝนด้วย โอ้โห ดู คือสวยมากทุกคน สวยสวย วิวสวยมากข้างหน้ามันจะเป็นเห็นอย่างเนี้ย ภูเขาแบบสวยมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเหมือนที่น้องฝนบอกอะ ถ้ารถใหญ่สองคันนี่มันก็จะสวนทางยากอยู่นิดนึงนะคะ ลำบากหน่อย นิดๆ การเดินทาง รถใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ คนที่ขับเป็นอะไรอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับฝนนี่ไม่กล้าขับขึ้นมา เพราะว่ากลัว อากาศจะได้เห็นสัมผัสแบบนี้เลยค่ะ ก็ห่างจากอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะเป็นอีกหมู่บ้านนะคะ ไกลอยู่เหมือนกัน โอ้โห ว้าว อากาศดีมาก เย็นสบายมาก อยู่แล้ววันนี้เราน่าจะได้เห็นหมอกสวยๆด้วยนะคะ น่าจะได้สัมผัสหมอกสวยๆอีกวันหนึ่งแน่นอน ดีสุดๆ ลุยเดินทางกันต่อค่ะ ดอยแต่ละดอยคือสูงมาก นี่ข้างล่างเขาก็กำลังเก็บชาอยู่นะคะ พี่ๆ ตรงข้างล่างตรงนู้นน่ะพอดีเขาอันนี้เนาะ คือเขาปลูกชาไว้ใช่ไหม เขาก็จะเก็บชา หน้าฝนนี่ก็คือดีหมดเลยนะคะ ผลผลิตอะไรต่างๆอย่างเนี้ยดี ทางนี้ก็โค้งแบบลงเนิน ลงดอยไปเลย แล้วก็ขึ้นดอย ลงดอยอย่างนี้นะคะ ว้าว เขียวมาก เขียวฉ่ำเลย ข้างบนก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ถ้าเรามองจากฝั่งนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นยอดดอยที่สูงมาก แต่ถ้าไปถึงที่นู่นมันก็ ธรรมดาไปแล้วอะไรอย่างเนี้ย ถ้าคนที่ไม่เคยมานะ ถ้ามาสามฝั่งนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะมันเป็นดอยที่แบบสูงๆทั้งนั้นเลย เป็นภูเขาอย่างนี้ ว่าก่อนว่าที่ข้างล่างตรงนี้ยังปลูกข้าวไม่เสร็จนะคะ มาวันนี้ก็คือปลูกข้าวเสร็จแล้วค่ะ อันนี้รอบที่แล้ว ปีที่แล้วน้ำท่วมตรงนี้นี่หนักมากเลยนะคะ ที่ น้ำเละๆน้ำห้วยตรงนี้น้ำท่วมแบบหนักหนัก ปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยเขียวฉ่ำเลย สวยมากอากาศ เส้นทางของเราจะลำบากนิดหนึ่งนะคะเนาะเราก็เข้ามาถึงในป่าแล้วค่ะ เราต้องอันนี้ไปนิดนึงนะคะเนาะ ต้องผ่า
ก็พาย
ก็ผ่าไปนะคะเนาะโอ้โห
วันนี้รู้สึกว่าโลเลเอ้ยโลเลมากเลยนะคะ
ใช่ลมแรงแบบอากาศคือแบบเย็นสบายจริงๆนะคะ ว้าว โอ้โหลมคือแบบ
ดู
สุดๆเลยอ่ะ
ว้าวพ่อ
ลมแรงมากเหมือนจะปลิวเลยได้เลยนะเนี่ย
ยอดเลย
ดู โอ้ยอันนี้อยู่สูงด้วยอ่ะ <laughs> น่ากลัวมากเลยลมแรงมาก เหมือนต้นไม้จะล้มเลยดูใบไผ่ค่ะแรงไม่แรง แรงสุดๆเลย เนี่ยเราก็มันไม่มีถนนให้เราเดินนะคะเราก็เลยต้องผ่ากอไผ่ลงไปหน่อยอย่างนี้ มันจะโล่งๆนิดนึงเพราะว่าไม่มีใครมาเส้นทางนี้เลยนอกจากเรานะคะ เสียแวบๆแวบๆเมื่อกี้น้องชัยโดนผึ้งต่อย6 ทีเลยอ่ะอันนี้เดินป่าแบบไม่ค่อยระวังนิดนึงนะคะก็เลยไม่รู้ว่ามีอันนี้อยู่
ดู แล้วก็
โอ้โห เริ่มออกแล้วนั่นน่ะ มาเป็นผึ้งอะไรอ่ะ
พึ่งอะไรนะเขาก็พึ่งเป็นเนี่ยสองที
โอ้โหดู ว้าวเราดูอาการเมื่อกลางวันนะคะว่าหน้าตาจะบวมขนาดไหนเนาะ มันต้องแบบเราไม่มีไม้อะไรอย่างนี้นะคะมัน เต็มไปด้วยใบไม้สีเขียวอะไรอย่างเนี้ยก็เลยดูไม่ออกค่ะ ว้าวลมพัดคือเย็นสบายอากาศนี่ดีมากเลย เราอยู่บนภูเขาสูงๆนะคะก็เลยทำให้ลมเนี่ยพัดแบบ โอ้โห พัดแบบว่าน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีฝนหรือเปล่านะคะ ที่เรามาหาก็คือจะเป็นเห็ดค่ะทุกคนนี่เลยนะคะเห็ดแดงจ้าอุ้ยมันมีสองดอกนะคะอยู่ด้วยกันนี่ค่ะเนื่องจากว่าฝนตกหนักมากเป็นเวลาหลายอาทิตย์เลยนะคะเราก็เลยวันนี้เรามาเก็บเห็ดดูค่ะเมื่อกี้เสียแล้วใบนั้นอะว้าวเจอเห็ดสวยๆระวังล้มนะอันนี้มาจากเป็นทาราชานิดหนึ่งนะคะมาเป็นดอยค่ะเนี่ยสวยมากจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไปแล้วเดี๋ยวให้น้องนาราไปดูที่พี่สาวเนี่ยเจอเห็ดบานใหญ่ๆเลยนะคะอากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
พี่สาวเจออะไร
เห็ดนะ
เห็ดเหรอ
ใช่เห็ดเพื่อออกมาใหม่เลยเนี่ย ถ้าพวกเรามาเร็วเกินไปเนี่ยกำลังออกดอกอยู่นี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 ่
ไหน โอ้ใช่ ไป อันนี้จะไปเห็ดกำลังออกมาใหม่นะคะดู
ใช่ ที่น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 ี่ไปฝูเลย
นี่ไงนี่ก็มี เรามาเร็วเกินไปนิดนึงนะคะ
ใช่ นี่ฝั่งนี้ไม่โตแล้ว
กำลังออกเยอะเลยค่ะแต่ว่านี่ยังเก็บไม่ได้นะคะเพราะว่าเล็กเกินไป
ใช่
ฝั่งนู้นมีไหม
เนี่ยอยู่เนี่ยค่ะ นี่อยู่เนี่ยที่นี่ตัวนึง
ก็เลยไป
นี่เห็ดแดง
อันนี้เห็ดแดงนะคะ ดูสวยมาก อันนี้กะลาแบบดีเลยค่ะ แม่ยังไม่เจาะกินนะคะ
นี่
นี่สวยมาก
มาให้ปองอยู่
เห็ดนี่สวยมากเลยนะคะเนอะช่วงนี้คือมากำลังออกมาใหม่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเนี่ยข้างบนนี้ก็คือจะมีหลายดอกเลยนะคะที่มาอยู่แล้วก็กำลังออกมาใหม่ๆเลยนะคะสีคือแบบสีอ่อนๆนะคะรอบนี้ สีสวยๆเลยอันนี้นะคะเนอะเห็ดแดงจะเป็นชนิดหนึ่งนะคะมันก็จะมีสีส้มๆเข้มๆแล้วก็มันจะแบบอ่อนๆอย่างนี้เลยนะคะมันจะมีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะบนเนี่ย มันจะอยู่ในที่ชื้นนะคะ แม่ดูนี่ ข้างบนนู้นก็มี โหละลายหน่อเลยมันจะแบบรัวๆกันอ่ะ เห็นนี่ก็คือมีหลายชนิดนะคะช่วงนี้เนาะมาแบบหลายๆอย่างเลยโอ้โหอันนี้สวยมากข้างบนก็สวยมากเลย หลายดอกเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เห็ดบานดอกมาก็คือกำลังขึ้นใหม่ๆนะคะดู เหมือนดอกเนี่ยมันก็ยังขึ้นมาใหม่ๆเนาะและนี่เดียวแต่นี่สวย สองดอกเนี่ยมาสวยเพราะว่ามันอยู่ ติดกันเลยนะคะนี่ก็คือเป็นถ้าเอาไปผัดกินหรือว่าช่วงเนี้ยหนูว่ากะลาอร่อยก็คือมันก็บาได้เท่านี้แหละค่ะนี้เดี๋ยวถ้ามันบาเยอะหน่อยนึงแม่มันก็จะกินไปตรงนี้แล้วอันนี้จะเป็นมันมียานด้วยนะคะเนาะกลิ่นมันจะหอมอยู่ในตัวของมาเลยอันนี้ มีหลายดอกหลายดอกเลย รัวๆกันแบบนี้ค่ะเอาไปตามน้ำพริกได้เลยนะคะทุกคน มันจะมีสองชนิดอันนี้จะเป็นสีขาวนะคะสีขาวเนี่ยมันจะมีรสเผ็ดๆหน่อยนึงค่ะแต่นี่มันจะไม่มีรสเผ็ดมันจะมีความหอมอยู่ในตัวของมันไปเดี๋ยวเราจะ หากันต่อนะคะวันนี้ทั้งภูเขาเลยนู่นนะคะเผื่อเราจะเจออะไรอีกบ้างนะคะ เคลียร์เลย อันนี้เราเจอหน่อไม้ด้วยนะคะเราก็จะเก็บไปด้วยเลยค่ะหน่อไม้สวยๆนะคะเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นหน่อไม้ที่มาขึ้นมาสูงหน่อยนึงแล้วนะคะก็จะเป็นสีแดงๆอย่างนี้เลยเนาะ ก็เก็บไปทำเมนูอาหารได้เลยนะคะก็ทำได้หลายอย่างไหนๆเราก็มาป่าแล้วเราก็จะเก็บหลายๆอย่างที่เอาไปทำเมนูได้แล้วก็เอากลับไปนะคะเนาะช่วงนี้หน่อไม้คือออกเยอะแล้วก็สูงมากเลยนะคะมีหลายๆหน่อหลายแบบเลยค่ะ และแล้วก็กลับมาถือที่บ้านพี่สาวแล้วนะคะนี่จะไปครัวค่ะวันนี้พวกเราจะ ทำเมนูการที่นี่เลยนะคะเนาะตอนแรกว่าจะเข้าในป่าแต่ว่าตอนนี้ฝนตกลงมาน่ะก็เลย ไม่ได้ทำที่ป่านะคะก็จะทำกินที่นี่เลย
เย้เก่ง
<laughs> โดนพืชต่อยคือแบบบัวออกมาแล้วนะคะนี่เป็นยังไงสุดยอด <laughs> ได้ซาลาเปาลูกหนึ่งไปนี่จะไปเห็ดที่เราได้นะคะน้อยมากก็จะเอามาตามเป็นอะไรคะนั่นละ
โมเย่ น้ำพริกค่ะน้ำพริกวันนี้
โชนี่โชยอยู่ละโคก็
เราจะทานน้ำพริกแบบใส่หลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวเราเชิญได้เลย
อ้าวโห ขวดน้ำมันนี่ดูสิ
<laughs> หนูกินหมดแล้วอันนี้เราจะทำอะไรก่อน
อันนี้เราใส่พริกแล้วก็กระเทียมนะคะคั่วให้หอมก่อนค่ะ
อ๋อแล้วก็มาตามกับเห็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็ดเราต้มให้สุกก่อนนะคะ
อันนี้เห็ดเนี่ยเราต้องต้มก่อนนะคะถือเอาไปตามได้ค่ะ
นี่อันนี้ก็จะไปครัวที่ไม่ใช่ครัวสีสัวที่พี่ฝนทำเอ้ย
แต่พี่สา
พี่สาวทาไว้นะคะ อันนี้ก็จะไปใบล่าซูค่ะหลายคนหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะใบเนี่ยปกติก็เข้าไข่แต่ล่าเนาะอันนี้เราจะเก็บไปนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ไปจิ้งกินหรือว่าไปผัดกินได้หลายๆเมนูเลยนะคะผักสวนครัวของพี่สาวค่ะก็มาเก็บหน้าบ้านได้เลยนะคะ
หอมมากเลยอันนี้ มันมีกี่ด้วยนะคะนี่ นี่ค่ะนี้อู้ นี่เดี๋ยวมันไปแบบเนี้ย
เออใช่อันนี้
ไม่เคยเห็นดอกเลย
นาๆจะได้เห็นดอกแบบนี้นะคะเนาะ
ใช่ค่ะดู
ไม่ค่อยได้เห็นเลยอันนี้ดอกล่าซูนะคะจะเป็นสีขาวๆสวยๆแบบนี้ค่ะแล้วก็
นี่
มีผัดอะไรนะเขาเรียกว่า
อันนี้ผัก มัน
ภาษาลาหูเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย <laughs> หรือภาษาลาหูเองผักก็แน่
ลืมแล้วอ่ะ ผักกุเน่เออใช่ผักกุเน่ใช่
กินมันจะแบบโหฉุนมากกินกับลาบอะที่เขาไปกินกับลาบกันอะ
ใช่ รากนี่เขาบอกว่าจะช่วยเลือปวดท้องนะคะทำให้ท้องยิง
ใช่ดูซิโอ้โห เยอะมากเลยเนาะ
ใช่อร่อยนะนี่จริงๆ เพราะมันจะมีกลิ่นตัวของมันนะคะมันจะหอมไม่ใช่แมงค่ะ
โอ้ยเหม็นมากจริง
หอม นี่หอมมากเลยอู้
<laughs> หรือว่าแล้วแต่คนชอบ
กลัวจมูกพังนะคะเพราะว่ามาหอมเกิน
อุ้ยฝันนี้ล่าสุดสวยมากเลยอะ ใบล่าสูอะ
โอ้ตัวดังใช่ใช่
สวยสวยอะดูสิพี่สาวปลูกไว้
ค่ะ พอน้ำมันเป็นไง
เก็บผักมาเรามาล้างผักเสร็จแล้วนะคะนี่เราก็จะมาผัดปลากระป๋องเลยค่ะ อันนี้จะเป็นฝีมือพี่สาวนะคะ ผัดปลากระป๋องจ้ะ อันนี้ใส่ไข่ไหมไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้เราจะใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะเน้นเครื่องปรุงเยอะเลย ครัวบ้านๆนะคะวันนี้จะได้กินหลายๆเมนูก็วันนี้แหละ ต่อไปเมนูที่สองก็คือจะเป็นน้ำพริกเห็ดนะคะนี่พริกสดกับกระเทียมที่ น้องนาราเขาคั่วแล้วนะคะต้องตามให้ละเอียดค่ะ
ใส่เฮกาลาผักลาบเออ
ลาผักชี
ไม่ใช่
ลาซู ใส่ลาซูลงไปนะคะใบเนาะ
ใช่แล้วก็ ใบ ผักชีฝรั่งนะคะ
วันนี้ตามแบบตามสมุนไพรเลยเพราะมีหลายหลายๆอย่างเลยรวมๆกัน
ใช่ค่ะ
กับข้าวพร้อมทานแล้วค่ะนี่จะเป็นน้ำพริกเห็ดแล้วก็ผัดปลากระป๋องแบบสมุนไพรนะคะเสร็จแล้วก็ต้มมาม่าพริกด้วยนะคะพริกขั่วค่ะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเลยนะคะ
นะ
จากที่นั่นเสร็จแล้วมากินข้าวด้วยกันค่ะ
มากันค่ะ
วันนี้มากินข้าวที่ ในบ้านพี่สาวนะคะ
บ้านพี่สาว
กับข้าววันนี้อร่อยมากเลย มีหลากหลายเมนูมี ผักน้ำพริก แกงมีหมดครบชุดเลยนะคะ
对，啊别别摆，
阿莫，
啊对啦啦。
我。
กินข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะเนาะฝนตกอีกแล้วทุกคนเมื่อกี้ตอนกลับมาก็ตกแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปกลับเที่ยวไทยนะคะ ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห โหเสียลม ลมแรงมาก